เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะเราพบกันสองทุ่มโดยประมาณเอาธรรมะ มาเล่าให้เราฟังจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตตรงตามจริงหรือเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิ ของพวกเราพรุ่งนี้วันพระแล้วก็ยังเป็นวันอะไรอีกเอ่ย วันธรรมชัยนะ วันที่ นั่นแหละ ใครคนหนึ่งผู้ซึ่งเรารักแล้วก็เคารพมากๆท่านชนะโดยธรรมนะนะครบรอบห้าสิบหกปี วันธรรมชัยวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ที่ ชนะ โดยธรรมซึ่งตรงกับเนี่ยนะสิบห้าค่ำเดือนเก้าดังนั้นก็ ขอเชิญทุกท่านเนาะใครอยู่ไม่ไกลจากวัดพระธรรมกายมาร่วม บุญใหญ่กันมีการ ทอดพระป่าเพื่อสมทบกฐินครั้งแรกของปีนี้นะของวัดพระธรรมกายแล้วก็อีก สามหมื่น วัดนี่ก็คือที่จะเป็น เรื่องที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสวด ธรรมจักร กับปวัตนสูตรก็จะฉลองชัยชิตังเมกันอย่าลืมส่งยอดสวดกันแล้วก็ส่ง ให้โลกนี้ได้อนุโมทนากันนะในสิ่งที่ เรากำลัง ทำกันอยู่พรุ่งนี้วันพระพรุ่งนี้วันธรรมชัยจะได้ระลึก นึกถึงพระคุณของผู้ที่มีพระคุณกับพวกเราคุณครูแม่ใหญ่ผู้ที่ว่า สอนให้เราเองได้รู้จักเส้นทางในการ สร้างบารมีมาจนถึงวันนี้ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกล มาไม่ได้ก็ ออนไลน์เหมือนเดิมตามช่องทางต่างๆที่เรารับทราบกัน ดีอยู่แล้ว เราเป็นนักสร้างบารมีการที่ต้องเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวต่างๆของโลกและชีวิต เป็นสิ่งจำเป็นมนุษย์เองเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้ เราเองก็ เกิดมาพร้อมกับความไม่รู้เช่นเดียวกันดังเช่นที่เขาเป็นกันอยู่แบบนี้นั่นแหละสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะ แต่การที่ว่าได้เป็นสภาวะของมนุษย์ต้องถือว่าโชคดี เพราะเราเองสามารถที่จะ ปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมบุญเพิ่มเติมบารมีใส่ตัวของพวกเรา ไปได้ นี่ก็คือสิ่งที่เราเองได้เรียนรู้ศึกษาจาก ครูบาอาจารย์ของพวกเรานะคุณครูแม่ใหญ่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งสำคัญมากกับ ชีวิตของพวกเราเพราะทำให้เราเองได้รู้จัก เส้นทางแห่งการทำความดีวันดังนั้นวันพรุ่งนี้ใครจะคิดบูชาธรรม อะไรคุณครูแม่ใหญ่ก็สามารถที่จะ ร่วมบุญกันไปได้นะหลวงพี่เองก็พรุ่งนี้ก็จะ ร่วมบุญกฐินเนี่ยนะเพราะต้องถือว่า <laughs> จะเป็นทอดพระป่าสมทบกฐินก็เตรียมปัจจัยจะไว้ ถวาย เพื่อให้ได้ฉลองวันพิเศษแบบนี้แล้วก็จะแบบ ปฏิบัติธรรมให้แบบ น้อม เอาบุญนั้นบูชาธรรมคุณครูไม่ใหญ่ท่านด้วยถ้าเราเองจะทำอะไรก็สามารถที่จะเลือกทำได้เลยเนี่ยนะนี่ก็คือสิ่งที่เราเองสามารถที่จะ ทำเพื่อตอบแทนคุณของคุณครูไม่ใหญ่ ท่านได้ทุกๆคนที่ต้องบอกว่า มีส่วนกับชีวิตของพวกเราเราเองก็จำเป็นที่จะต้องมาระลึกนึกถึง พระคุณวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะก็เป็นวันคล้าย วันเกิดของผู้ที่ว่า เป็น พระ มหาเถระผู้ใหญ่มากๆท่านหนึ่งนะแล้วก็ท่านเอง มีพระคุณกับ พวกเรามากๆเช่นเดียวกันเพราะว่าท่านเองเป็น พระอุปัชฌาย์ของคุณครูไม่ใหญ่วันธรรมชัยพรุ่งนี้จะมีไม่ได้เลยถ้าปราศจาก ท่านผู้นี้ ท่านก็คือ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จมหารัชมังคลาจารย์นะนะ อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำพระอารามหลวงอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช นี่แหละวันวันเนี้ย เป็นวันครบรอบเก้าสิบเก้าปีของท่านนะนะ แล้วก็ตัวของท่านเองก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่ ใช้ชีวิตในเพศสมณะได้อย่าง งดงาม ต่อเนื่องมาตรงนี้เนี่ยนะดังนั้นก็ วันนี้ถ้าเกิดใครระลึกนึกถึงพระคุณของเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้ก็ อย่าลืมน้อมถวายบุญนั้นกับ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านด้วยทุกๆอย่างมีเหตุมีผลเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านก็ เกิดวันนี้เนี่ยนะวันอีกถัดไปวันหนึ่ง ท่านให้กำเนิด ชีวิตของพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งตั้งใจจะอุทิศชีวิต ให้ตายอยู่ใน ผ้ากาสายะเนี่ยนะก็คือว่าบวชครั้งเดียวแล้วก็ จบเลย ก็คือ หลวงพ่อธรรมชโยของพวกเราแล้วก็ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ก็ได้ ให้ชื่อนะในทางธรรม ว่า นี่แหละคือผู้ที่ชนะโดยธรรม ก็คือฉายาธรรมชโยนี่ก็คือสิ่งที่เป็นที่มาของวัน พรุ่งนี้แล้วก็อีกท่านหนึ่งซึ่งก็ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวเนื่องกันไล่มาจนถึงวันนี้ก็คือพระเดชพระคุณ หลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีอดีต เจ้าวาดวัดปากน้ำเช่นเดียวกันเนี่ยนะท่านเองก็ต้องบอกว่า เป็นผู้ที่ค้นพบวิชา ธรรมกาย เอามาให้พวกเราเองนั้นได้มาฝึกได้มาเรียนรู้เพื่อให้รู้ว่า เส้นทางในการสั่งสมบุญ สร้างบารมีเนี่ยเป็นยังไงหลวงพ่อธรรมชโยเองเนี่ยหลวงพี่ ไล่ดูปฏิปทาของที่ หลวงพ่อของพวกเรานั้นทำอยู่เนี่ยนะและช่วงนี้ก็ได้อ่าน ชีวประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบ่อยเนาะก็อ่านไปทบทวนไป เพื่อจะได้มีภาพ ของผู้ที่เรียกว่า อยู่ในเส้นทางของการสร้างบารมีตามรูปแบบของ หมู่คณะเราเนี่ยนะยังไงก็ต้องดูพระเดชพระคุณหลวงปู่เพราะว่า ตัวท่านเองนั้นเป็นต้นเลยเนี่ยนะเป็นต้นสายของพวกเรานี่แหละที่ว่า เอาความรู้ที่ทำให้เราเองได้เข้าใจ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเชิงปฏิบัติอันนี้อย่างหนึ่งซึ่งเราต้องถือว่า สำคัญเป็นอย่างยิ่งผ่านคำสอนของ หลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโวผ่านคำสอนของคุณยายอาจารย์ของพวกเราเนี่ยนะ แต่ อีกอย่างหนึ่งซึ่งหลวงพี่เวลาอ่าน ชีวประวัติของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้เห็นก็คือว่าปฏิปทาในการที่ว่าเป็นพระ เป็นพระที่ต้องถือว่ามีคุณค่าใน เพศภาวะสมณะนี่อย่างยิ่งนะครับเหมือนกับที่ คำปฏิญาณซึ่ง หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้ปฏิญาณไปเมื่อเนี่ยนะห้าสิบหกปีก่อนที่ว่า ในวันบวชของท่านเนี่ย ท่านก็บอกว่าบวชเนี่ยก็จะตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองเนี่ยนะถือศีลถืออะไร ให้ดีไม่ใช่แค่ว่าเอาผ้าเหลืองมาห่ม และอีกอย่างหนึ่งก็คือบวชเพื่อให้พระศาสนา ได้พึ่งนี่ก็คือเราเองเคยได้ยินตรงนี้กันอยู่แล้วแต่ สิ่งที่เห็น หลวงพ่อธรรมชโยท่านทำมาจนถึง วันนี้เนี่ยนะจริงๆตั้งแต่ก่อนบวชนั่นแหละ แต่ว่าหลังจากวันบวชก็คือห้าสิบหกปีก่อนมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะ ที่ท่านทำอยู่ก็คือให้พระศาสนา ได้พึ่ง ได้ทำให้เห็นว่าคำสอนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีจริงเห็นผลจริง เกิดผลดีกับ ผู้ที่ตั้งใจจะปฏิบัติได้จริงนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยท่าน ทำมาตลอดห้าสิบหกพรรษาของท่านเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอยากจะยกมาให้เราได้เห็นว่า ความเหมือน ของหมู่คณะเนี่ยนะด้วย มโนปณิธานแบบนั้นซึ่งท่านได้ ปฏิญาณไว้ตั้งไว้ในวันบรรพชาอุปสมบทของท่านเนี่ย มาถึงวันนี้พอหลวงพี่ได้ไปอ่านชีวประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาในเส้นทางเดียวกันเลยเนี่ยนะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่ตั้งใจ ศึกษา ธรรมะในเชิงของปริยัติอย่างมากอย่างยิ่งเลยเนี่ย จากนั้นพอเข้าใจ ก็ มาศึกษาในเรื่องของธรรมะ ปฏิบัติ ทุ่มสุดตัวเหมือนกันในเส้นทางนี้เนี่ยนะแล้วก็ พิสูจน์ขึ้นมาในหลายๆอย่างมีทั้งชุด ทำวิชามีทั้งการส่งเสริม การปฏิบัติแต่ว่าก็ส่งเสริม การเรียน ปริยัติไปเช่นเดียวกันจากนั้นปฏิเวทผลที่เกิดขึ้นตรงนี้ท่านได้พิสูจน์ ด้วยตัวของท่านว่ามโนปณิธานภาพในใจ ทิฏฐิเนี่ยนะที่ท่านมีซึ่งก็ต้องบอกว่าเกิดจากใจที่ใส สะอาดสว่างแล้วก็บริสุทธิ์อย่างยิ่งสามารถที่จะ ชี้ ทำให้ผู้ซึ่งอยู่ใกล้ๆชิดเนี่ยเห็น แล้วก็เกิดเป็นสิ่งอัศจรรย์ขึ้นมาในหลายๆคราเนี่ยนะขอยกตัวอย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ฟังนิดหนึ่งก็แล้วกันซึ่งก็เป็นที่มาของ ชื่อหัวข้อในวันนี้นะว่า ไม่ใช่แค่แบบดีแต่พูด แต่ ทำดีตามคำพูดนั้นด้วยสิ่งที่ยกขึ้นมาตรงนี้เป็นส่วนหนึ่ง ของงานเขียนของอดีต สมเด็จพระสังฆราช พระองค์หนึ่งเนี่ยนะ ที่รู้จักกันในฐานะของสมเด็จป๋า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพ ซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่ของพวกเราเนี่ยได้พยากรณ์ไว้นะว่ายังไงเนี่ย ท่านนี้แหละบอกไว้ก่อนซะด้วยซ้ำไปนะว่า จะได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช ดังนั้นเนี่ยญาณ ความรู้ ที่อยู่ภายในซึ่งเกิดจากธรรมะปฏิบัติเนี่ย เกิดจากธรรมจักษุสามารถที่จะทำให้ ภาพในใจเนี่ย ที่เห็นเนี่ย ตรงกับ สิ่งที่เป็นจริงๆในโลกเนี่ยขนาดเห็นก่อนที่มันจะเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำไปนี่ก็คือ ญาณทัศนะ ที่แรกเนี่ยนะ สมเด็จป๋าเนี่ย อดีต สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะพระองค์เนี่ย ท่านก็ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นในระดับใหญ่หรืออะไรท่านชอบพูดคุยกับ นี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของพวกเรานี้แล้วก็ได้เขียนไว้ในหนังสือเนี่ยนะมีบันทึกว่าคือ สมเด็จป๋า เขียนถึงหลวงพ่อปากน้ำเนี่ยนะเป็นงานเขียนที่ต้องบอกว่าสะท้อน ให้ความรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราในเชิงเจาะลึกเรื่องหนึ่งซึ่ง สมเด็จป๋ายกขึ้นมาและอยากจะให้พวกเราได้ดูเนี่ยนะซึ่งหลวงพี่เห็นมันเป็นสิ่งที่ คล้ายๆกับที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านเดินตามมานี่แหละก็คือ เนื่องจากอยู่ในสายของ ฝั่งปริยัติในครั้งแรกเนี่ยนะตอนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เรายังอยู่ที่วัดพระเชตุพนอยู่ยังจำพรรษาที่นั่นอยู่แล้วก็ ท่านเรียนพระปริยัติในสมัยนั้นเนี่ยตั้งใจเรียนเป็นอย่างมากแล้วก็ จากนั้นมาก็ได้รับมอบหมายให้ย้ายไปอยู่ที่ วัดปากน้ำเนี่ยแหละนะแล้วก็ ก็เนื่องจากว่าคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่ที่วัดพระเชตุพนนั่นแหละก็พูดคุยกับ ตัวของสมเด็จป๋าซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นสมเด็จนะนะพูดคุยกันแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเล่าถึง ภาพ ในใจท่านให้สมเด็จป๋าฟังก็คือว่า เดี๋ยวท่านจะสร้างโรงเรียนปริยัติ ที่วัดปากน้ำสามชั้นทั้งสามชั้นเนี่ยใส่คนให้ได้สักพันหนึ่ง แล้วก็ชั้นบนนี่ก็เอาไว้เป็นแบบสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรกันไปแบบนี้เนี่ยนะและในยุคนั้นสมัยนั้นก็ต้องบอกว่า มันโดยลักษณะ ของวัดปากน้ำที่ต้องถือว่าเป็นวัดกึ่งร้างเนี่ยนะ แล้วก็หลวงปู่ท่านเองก็ไม่ได้ว่าเป็นพระผู้ใหญ่อะไรถ้าเทียบกับ องค์อื่นๆมีความคิดที่จะสร้างอาคารแบบนั้นในสมัยนู้นเนี่ย ต้องบอกว่าโอ้โห มันเกินตัวไปมากในมุมของ คนที่ไม่รู้จักเนี่ยนะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็พิสูจน์ตามอย่างที่ท่านได้พูดไว้เนี่ยนะ ว่าท่านจะต้องสร้างแบบนี้ขึ้นมาให้ได้เพื่อส่งเสริม ในเรื่องของ การเรียนตรงนี้แหละทำเป็นอาคารขึ้นมาสามชั้นอย่างที่บอกแล้วก็สร้างเสร็จ จน สมเด็จป๋าก็เลยเขียนไว้ตรงนี้นะนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่า ตัวของ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของพวกเราเนี่ยมีความเด็ดขาดเนี่ยนะในสิ่งที่ตัวของท่านเองและโดยเฉพาะญาณทัศนะที่เกิดจากการใช้ธรรมกายเห็นเนี่ย ท่านฟันธงเลยนะมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทีแรกสมเด็จป๋าก็ไม่เชื่อนั่นแหละสุดท้ายมาปุ๊บ เป็นจริงตามอย่างที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่บอกหมดเลยเนี่ยนะแต่โดยเฉพาะในเรื่องที่เป็นโรงเรียนปริยัติเนี่ยจงถือว่า สมเด็จป๋าหรืออดีต สมเด็จพระสังฆราชปุ่นเนี่ยนะท่าน เคารพพระเดชพระคุณหลวงปู่มากก็คือว่าท่านเป็นคนที่ไม่ใช่แต่ดีแต่พูดว่าจะสร้างจะทำ แต่ท่านพิสูจน์ ด้วยการกระทำคือทำดี จากคำพูดที่ได้พูดขึ้นมาก่อนนั้น ถ้าเราเองจำได้หลวงพี่เคย ยก เรื่องหนึ่งมาให้พวกเราได้ฟังคือในเรื่องของสัจจะ คำพูดที่เป็นคำจริงเนี่ย ในพระไตรปิฎกเขียนไว้เคยยกเข้ามาให้พวกเราได้อ่านกันแล้วว่า คนที่มีสัจจะ อย่างเช่นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นเนี่ยนะ ทำอย่างไร พูดอย่างนั้น พูดอย่างไร ทำอย่างนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเป็นแบบนี้ และหลวงพ่อธรรมชโยของพวกเราเอง ก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยที่ท่านได้ตั้งมโนปณิธานไว้แล้วก็ประกาศออกมาให้โลก ให้สวรรค์เนี่ยนะภพสาม นิพพานโลกันเนี่ยรับทราบกันไปหมดเลยว่า ท่านจะบวชไปตลอดชีวิต พรรษานี้ห้าสิบหกพรรษาแล้วของ คุณครูแม่ใหญ่ของพวกเราดังนั้นพรุ่งนี้บุญใหญ่ เป็นการทอดพระป่าสมทบกฐินครั้งแรก แล้วก็เพื่อที่จะไปร่วมกฐินอีก สามหมื่น วัดทั่วประเทศไทย งานนี้เพื่อบูชาธรรม คุณครูแม่ใหญ่ของพวกเราและเมื่อไหร่เราทำบุญกับผู้ที่ มีสัจจะอย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเช่นที่ หลวงพ่อธรรมชโยของพวกเรา เป็นเนี่ยนะสิ่งที่เราจะได้ก็คืออุปสรรคต่างๆนานาใดๆจะไม่บังเกิดขึ้นกับตัวของพวกเราเลยจะแหวกหนีหมดเพราะสัจจะ ช่วยนำให้พวกเรา ผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปได้ในอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างนั่นแค่เรื่องเดียวนะที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน ยกขึ้นมาแล้วก็สมเด็จป๋าท่านได้เขียนบันทึกกันเอาไว้ตรงนี้เป็นหลัก เป็นเกณฑ์ว่าวิชาธรรมกายนี้ของจริงมีจริง ซึ่งหลวงปู่ท่านก็บอกไว้ด้วยเนี่ยนะว่า เพื่อพิสูจน์ ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ้างอิงตรงกันไปหมดนะเมื่อไหร่ท่านจะเทศท่านจะยกบาลี เอาพระไตรปิฎกมาขยายความในเชิงปฏิบัติบวกกันไปหมด ในครั้งเดียวเลยทุกๆบทเทศของพระเดชพระคุณหลวงปู่ลงตัวกันไปแบบนี้ แล้วสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สอน คือเรื่องที่ท่านเห็นจริงทำได้จริงแล้วก็สร้าง สิ่งอัศจรรย์ขึ้นมาตั้งเยอะแยะมากมายให้บ้านนี้เมืองนี้เห็นมีชาวต่างชาติมาบวช มีโรงเรียนปริยัติธรรมโรงเรียนใหญ่ พิสูจน์ ด้วยการกระทำไม่ใช่เฉพาะแค่คำพูดที่บอก วิสัยทัศน์หรือภาพในใจออกมา นั่นคือ ครูบาอาจารย์มหาปูชนียาจารย์ของ พวกเรา ดังนั้นตั้งแต่วันนี้อย่าลืมเนาะเราทำบุญ บูชาธรรมท่านโดยเฉพาะหลวงพ่อธรรมชโยซึ่งก็สืบต่อมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ส่งเสริม โรงเรียน พระปริยัติ มีการส่งเสริมให้มีการปฏิบัติมีศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ แทบจะ ทุกภาคของประเทศก็ว่าได้รวมทั้งสนับสนุนเนี่ยนะ สามหมื่นวัดเนี่ยแหละ ทำมานานแล้วเนี่ยนะในสิ่งที่เราเองตั้งใจมาตั้งแต่ งาน สลายร่างของคุณยายเราก็เชื่อมต่อกับวัดต่างๆแบบนั้นเพียงแต่ว่าการที่จะทำบุญครั้งใหญ่ๆแบบนี้โดยทีเดียวเนี่ย ก็ ไม่ได้ทำแบบนี้มานานครั้งนี้แหละที่เราจะได้ทำจะได้อย่างอิ่มเนี่ยนะกฐินปีนี้ ดังนั้นพรุ่งนี้วัน คล้ายวันบรรพชาอุปสมบทของคุณครูแม่ใหญ่ของพวกเรา เราก็อาศัยช่วงจังหวะเวลาแบบนี้แหละ ทำให้เต็มที่สร้างสัจจะอย่างเช่นที่พระเดชพระคุณหลวงปู่อย่างเช่นที่หลวงพ่อของเรานั้น ตั้งใจทำให้พวกเราดู เราเองจะได้มีคุณพิเศษติดอยู่ในตัว ทุกๆอย่างไม่มีบังเอิญนะนะมันเป็นเรื่องของการสร้างขึ้นมา เนรมิตขึ้นมาดังนั้นวันพรุ่งนี้ ห้าสิบหกปีวันธรรมชัยนะวันแห่งการประกาศชัยชนะของผู้ชนะโดยธรรม มีกิจกรรมตั้งแต่ใส่บาตรในตอนเช้ายาว มาจนถึงช่วงค่ำเลยนะฉลองชัยชิตังเมและอย่าลืมสวด กันไปด้วยนี่ก็คือสิ่งที่พวกเราเองทำแล้วก็ทุกๆเรื่องที่ทำกันอยู่ตรงนี้ก็ล้วน ไปตามอย่างที่หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านได้วาง หลักเกณฑ์วางหลักการมาในช่วงนี้แม้ท่านจะพักอยู่เนี่ยนะแต่ว่า หลักเกณฑ์หลักการที่ท่านวางไว้นั้นก็ยังใช้อยู่ในการ บริหารจัดการของวัดพระธรรมกายแล้วก็ดึงมาจนถึงตอนนี้ที่จะช่วยเหลือ วัดต่างๆซึ่งอยู่ ทั่วประเทศ เพื่อให้เห็นว่าคนที่ฝึกใจมีมโนปณิธานจะสร้างบารมีเนี่ย หัวใจรักและห่วงใยคนทั้งโลกนี่มีอยู่แล้วก็ช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าเกิดอุทกภัยในหลายจังหวัดนะนะ เราเองซึ่งก็ต้องบอกว่าได้รับ การสั่งสอนเป็นอย่างดีจากคุณครูไม่ใหญ่เนี่ยนะเราก็พยายามที่จะ ทำมาแบบนี้โดยเฉพาะโดยการนำของนี่แหละ พระครูปรัช รัตนวีรวัฒน์นะนะเจ้าวาดวัดพระธรรมกายท่านก็ตอนนี้มี น้ำท่วมอุทกภัยเกิดขึ้นแถวภาคเหนือเราก็เลยนี่แหละท่านก็สั่งการให้เตรียมเนี่ยนะอย่างที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านได้ เอ่อเคย สั่งให้เป็นนโยบายไว้เนี่ยแหละเจอใครเดือดร้อนเนี่ยน้องๆเข้ามาช่วยกัน แพ็คถุงแดงเนี่ยนะถุงของธรรมกายในเด่นชัดนะนะสีแดงมี ตาสัญลักษณ์ของมูลนิธิธรรมกายเนี่ยไปก่อนใครนะ น้องๆก็มาช่วยกันเรียงแล้วพรุ่งนี้เรามาใส่บาตรก็ ส่วนหนึ่งจะได้นำไปช่วยนี่แหละ ทั้งพระแล้วก็ ประชาชนที่ประสบ อุทกภัยกันอยู่ใน จังหวัดทางภาคเหนือนะ นี่ก็คือไม่ใช่แค่พูดนะเราทำเลยก็คือช่วยเลย ลงมือเลยแล้วก็นี่แหละน้องๆเขาก็ร่วมมือทำกัน ออกทุกวันนะนะเพราะว่าคนเดือดร้อนมีจำนวนมากดังนั้นก็อย่าลืมเนาะพรุ่งนี้มาใส่บาตรกันตั้งแต่เช้าเลยนี่แหละอาหารที่มารับกัน อยู่เรื่อยๆเนี่ยนะแล้วก็มีภาพบางส่วน ที่จะ เอามาให้พวกเราได้ดูกันว่า ไม่ใช่แต่ พูดแต่พิสูจน์ด้วยการกระทำความดีที่เราทำอยู่นั้นนี่แหละ ออกมาเป็นผลงานแบบนี้ส่งกันไปกระจายตัวกันอยู่ ตามทั่ว ในเขตที่ มีอุทกภัยนะทั้งหมดนี้ ยกขึ้นมาทำไมยกขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่านี่คือแนวทางของพวกเรา ผู้ที่ตั้งใจจะทำความดีประกาศสัจจะเราจะตั้งใจทำดีแบบนี้ จะสร้างบารมีแบบนี้ตามติดติดตามมหาปูชนียาจารย์ท่านไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ทั้งหมดไม่ใช่อะไร อยากจะพัฒนาตัวเราเองแล้วก็อยากจะช่วยเหลือบุคคลซึ่งกำลังเดือดร้อนกันอยู่ด้วย ไม่ใช่เฉพาะเดือดร้อนแบบนี้เนี่ยนะแต่มันก็อิงอิงกันไปแบบนี้แหละหัวใจแบบนี้ เขาเรียกหัวใจพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็คือผู้ที่จะสร้างบารมีเพื่อปรารถนาที่จะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน อนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เรา เกิดมาทำไมเราคงทราบดีกันอยู่แล้ว ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญแล้วก็ สร้างบารมีใครจำได้มั้งเอ่ย เราเกิดมาทำไมในพิมพ์หนึ่งมาหน่อยแล้วกันนะนะเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญแล้วก็สร้างบารมีนี่คือภาพในใจที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านได้เอ่อ เอามาให้พวกเราได้เรียนรู้ศึกษากันและทำไปทำไมบุญทุกอย่างบารมีทุกๆบารมีที่ทำเพื่อที่จะ สร้างฤทธิ์ สร้างปัญญาให้เราเองนอกจากจะนำพาตัวเราเองนั้นพ้นจาก วัฏฏะสงสารไปแล้วจะเอาสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดเลยเนี่ยนะข้ามไปสู่ ฝั่งแห่งพระนิพพานไปด้วยกันเลยตามที่เราตั้งใจไว้ว่าจะไปที่สุดแห่งธรรม นั่นแหละแต่บางครั้งบางทีในระหว่างที่เราสร้างบารมีอยู่แบบนี้ อาจจะมีอุปสรรคอะไรติดๆขัดขัดก็ต้องอาศัยสัจจะ ของตัวเรานี่แหละถึงจะผ่านตรงนั้นไปได้นะเลยอยากจะยกเอาโอวาท ส่วนหนึ่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาปิดท้าย คืนนี้เดี๋ยวจะได้ไปพักแล้วพรุ่งนี้จะได้แบบเอาบุญก็ได้อย่างเต็มที่หรือใครจะได้นั่งสมาธิบูชาธรรม คุณครูไม่ใหญ่ก็จะเริ่มกันเลยแต่อยากจะยกเอาคำสอนส่วนหนึ่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่มาให้เราเองได้ ศึกษากัน พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสอนเอาไว้นะเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ว่า เมื่อเราได้บุญแล้วอย่างเช่นพรุ่งนี้เนี่ยหรือว่าตอนเนี้ย เรามานั่งฟังธรรมเราก็ได้บุญแล้วหลวงพี่มาเทศหลวงพี่ก็ได้บุญแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะรักษาบุญอย่างไรเพราะเราไม่เห็นบุญนี่ท่านสอนกับคนทั่วไปที่ไม่เห็นบุญนะนะ ของเราคงจะเห็นแล้วมั้งบุญเนี่ยอันนี้เอาว่า สำหรับคนที่ไม่เห็นบุญนี่คือสิ่งที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้ ความรู้กันเอาไว้ฟังดีๆนะ เราจะทำยังไงเราจะรักษาบุญยังไง เพราะเราเองไม่เห็นบุญ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสอนว่า เราต้องเอาใจไปจรดอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ของเราเนี่ยนะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละ ทำใจให้หยุดนิ่ง บังคับใจให้หยุดนิ่งว่า ตรงนี้แหละนะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเนี่ย บุญของเรามีอยู่ตรงนี้ให้จำไว้นะแม้ไม่เห็นบุญแต่ให้รู้ว่า บุญของเรา อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยศูนย์กลางกายฐานที่เท่าไหร่นะพิมพ์บอกมาหน่อยแล้วกันนะนะ เราต้องเอาใจไปจดอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ของเรา โอ้สาธุถูกต้องหมดเลยเนี่ยนะศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละ ทำใจให้หยุดนิ่ง ให้รู้ว่าบุญของเราอยู่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเห็น แต่เรารู้ว่าบุญอยู่ตรงนี้แล้วยังไงต่อมาดูกันต่อนะ ถ้าไปค้าขายติดขัดขึ้นคือเกิดปัญหากับการเลี้ยงชีพของพวกเราเนี่ย ก็ขอให้บุญช่วยหลวงปู่ท่านสอนไว้แบบนี้นะ ทำยังไงบุญถึงจะช่วย เราก็นึกถึงบุญตรงกลางดวงธรรมนั้น ถ้าว่ามีอุปสรรคเข้ามาแทรกแซงดังอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมีผู้มารุกรานเบียดเบียนประการใดเนี่ยนะกับตัวเราปัญหาต่างๆของชีวิตที่เราเจอเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางใจ ปัญหาหน้าที่การงาน มีบุคคลมาบุกรุกอะไรก็ตามแต่เถอะ ขอให้บุญช่วยนี่ก็คือสิ่งที่ เราเองสามารถจะทำได้โดยเอาใจจดไว้ที่ศูนย์กลางกายนี่แหละรู้ว่าบุญอยู่ตรงนั้นก็แตะไว้ตรงนั้นแล้วก็ เนี่ยนะ นึกถึงบุญ สิ่งอื่นนะนะพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกไว้ว่าสิ่งอื่นน่ะ ช่วยไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปร้องให้ใครมาช่วย ให้เอาใจไปหยุดอยู่ตรงที่ศูนย์กลางดวงบุญนั่นแหละ หยุดนิ่ง อยู่อย่างนั้นบุญเป็นตัวช่วยได้แน่นอน โดยไม่ต้องสงสัยนี่ก็คือสิ่งที่พระเดชพระคุณ หลวงปู่ท่านบอกท่านสอนเอาไว้เนี่ยนะ ทุกอย่างสำเร็จ ได้ด้วยบุญเมื่อชีวิตมีปัญหาหรืออะไรติดๆขัดๆถ้าใจเราอยู่กับบุญสำเร็จได้หมดเลยนะดังนั้นการที่ว่า สมเด็จพระสังฆราชปุ่นท่านได้เขียนบันทึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ของพวกเราไว้ว่าหลวงปู่เราไม่ใช่ว่าคนที่ว่าพูดไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้หรือว่าดีแต่พูด แต่ทำดีตามที่พูดเอาไว้ด้วยพี่ชอบมากนะครับนี่คือทำดีตามที่พูด ไว้ด้วยนี่แหละสัจจะตรงนี้แหละเพราะบุญตรงนี้ ถึงจะทำให้อุปสรรคต่างๆนานาใดๆไม่บังเกิดมี ต่อตัวของพวกเราเลยทั้งหมดนี้ก็คือธรรมะ ที่เอามาฝากพวกเราในวันนี้ขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้ทุกๆวันนะนะก็พรุ่งนี้งดรายการเพราะว่ามีของส่วนกลางอยู่พบกันอีกทีหนึ่งน่าจะ วันถัดไปนะถ้าไม่ติดไม่ขัดอะไรก็เอาตามนี้ก่อนแล้วกันนะเนาะความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างอยู่ในบุญอยู่ในกุศลนึกถึงบุญบ่อยๆนึกถึงบารมีที่เราได้ตั้งใจ สั่งสมมาอย่างดีแล้วนี้บ่อยๆและบุญบารมีนั่นแหละ จะเป็นตัวช่วยทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบแต่ความสุขขอความสำเร็จตลอดไปนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปจนถึงที่สุด แห่งธรรมตั้งใจรับพรกันนะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่พวกเราเองได้ประกาศสัจจะตั้งใจ จะเดินตาม หลวงพ่อธรรมชโยผู้ซึ่งเป็นผู้นำในการสร้างบารมีของพวกเรา จะเดินตามทางที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้สั่งสอนดูแลอบรมเอาไว้ ตามธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้และนำมาสอนต่อ จนมาถึงพวกเราในทุกๆวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนด้วยบุญกุศลด้วยบารมีทุกๆบารมีที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพวกเรา ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญแต่เพียงอย่างเดียว คิดหวังสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยบุญให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้โดยง่าย รู้จักแต่คำว่าชนะชนะชนะไปทุกภพทุกชาติ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอามาใช้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นต้นทุนต้นบุญต้นสมบัติไปทุกภพทุกชาติ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้มีอายุขัยยืนยาว เดินทางไปที่ไหนใกล้ไกล ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ รวมทั้งให้บังเกิดมหาโชคมหาลาภตลอดทาง และเมื่อไหร่ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาตินับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญอย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่เราทำไว้ดีแล้วในวันนี้เนาะน้อมถวายบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ น้อมถวายบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยผู้ซึ่งจะครบรอบวันบรรพชาอุปสมบทของท่าน ห้าสิบหก ปีในวันพรุ่งนี้ รวมทั้งแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคืนนี้ขอทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาขอให้สุขสดชื่นตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ มีความสุขกันเยอะๆเนาะเดี๋ยวพบกันนะสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร